รถยนต์ที่สามารถปรับตั้งหน้าคลัตช์ได้นั่นก็คือรถยนต์ที่มีหน้าคลัตช์ลักษณะนี้ นั่นก็คือรถยนต์ที่มีระบบปรับอากาศที่ใช้ลิ้นในการควบคุมแรงดันและลูกสูบควบคู่ในการทำงาน ซึ่งจะมีใช้ในเครื่องยนต์ทุกรุ่น วิธีสังเกตง่ายๆก็คือจุดหน้านี้จะหมุนได้ เป็นระบบ compresser ที่รถยนต์ทั่วไปใช้ประมาณ 80% สำหรับรถยนต์นั่งส่วนบุคคลทั่วไป หรือแม้แต่รถยนต์บรรทุกขนาดใหญ่ก็ตาม ซึ่งอาการของมันนั้นแอร์จะเย็นบ้างไม่เย็นบ้าง หรือบางครั้งติดไฟแดงก็ไม่เย็น หรือวิ่งรถออกจากไฟแดงแล้วเย็น การตัดต่อกำลังที่ได้ยินเสียงแป๊กๆนั่นหมายถึงลักษณะการทำงานของลูกสูบหรือการไม่ทำงานของลูกสูบนั่นเอง การได้ยินเสียงแป๊กหนึ่งครั้งนั่นหมายถึงลูกสูบนั้นขยับตัวเคลื่อนที่ทำให้แอร์นั้นเย็น แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกสูบนั้นไม่มีการเคลื่อนที่นั่นก็คืออยู่เฉย แสดงว่าแอร์นั้นไม่เย็น นั่นคือความผิดพลาดของหน้าคลัตช์นั่นคือลักษณะการทำงานของหน้าคลัตช์ที่ผิดพลาด ความห่างของหน้าคลัตช์นั่นก็คือเกิดจากการเสียดสีระหว่างวัตถุ2ชิ้น ชิ้นขวามือนั้นส่วนมากแล้วจะวิ่งเข้าหาชิ้นซ้ายมือ ลักษณะนี้ก็คือชิ้นส่วนที่อยู่ด้านหน้าลักษณะนี้จะสังเกตเห็นว่าจะมีช่องอากาศความห่างของจุดนี้จะต้องไม่มากเกินไป ถ้าห่างเกินไปนั้นแม่เหล็กไม่สามารถที่ดูดเข้าได้ วิธีสังเกตง่ายๆสำหรับรถยนต์ของท่านว่าหน้าคลัตช์นั้นเสียหรือไม่สองคน คนหนึ่งนั้นอยู่ในรถเปิดสวิตช์กุญแจให้หน้าปัดนั้นโชว์ขึ้นมา แต่ไม่ให้สตาร์ทเครื่องยนต์ในแอร์ทุกลักษณะของหน้าคลัตช์จะต้องเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ ไม่มีอาการสะทกสะท้านใดๆเลย ให้ท่านนำแผ่นเหล็กบางๆมาหนึ่งชิ้นลักษณะนี้ และทำการเปิดสวิตช์และเปิดแอร์เหล็กชิ้นนี้จะต้องถูกดูด เพื่อให้เกิดความเข้าใจได้อย่างง่ายๆ ผมจะแยกออกมาให้ห่างมากห่างทำให้อำนาจเหล็กที่อยู่ในนี้ ไม่สามารถที่จะดูดเข้าไป แบบนี้ได้ นั่นคือความห่างของหน้าคลัตช์ที่ผมพูดถึง จะถูกจำกัดโดยแหวนรองตัวเล็กขนาดนี้ แล้วแต่บริษัทผู้ผลิตระบบปรับอากาศรถยนต์รุ่นนั้นๆออกแบบมา เพื่อให้เกิดความเข้าใจได้อย่างง่ายๆ ส่วนนี้เราสามารถดึงออกได้ โดยชิ้นส่วนหน้านี้จะถูกยึดไว้ด้วยน็อตส่วนนี้ก็จะเป็นเฟือง เพื่อสวมเข้าไปในแกนตรงนี้ เพราะฉะนั้นแล้วในหลุมจุดนี้ก็จะเป็นที่อยู่ของแหวน ก็คือแหวนตัวนี้นั่นเอง จะหย่อนลง จะถูกหย่อนลงไปแล้วก็สวมลงไปในแกน แกนที่พูดถึงก็คือแกนของเพลาด้านใน ชิดก็คือลักษณะชิดลักษณะนี้ หลักให้ปรับตั้งตามค่าสเปคที่บริษัทผู้ผลิตรถยนต์นั้นออกแบบมา แต่ในทางปฏิบัติจริงนั้นการปรับตั้งลักษณะนั้นส่วนมากแล้วจะปรับตั้งในลักษณะของการใช้งานจริงหน้างานนั่นก็คือ ให้ท่านดึงออกมาปลดล็อกน็อตตัวนี้ออกก่อน แล้วใส่แหวนรองเข้าไป ครั้งแรกใส่แหวนเข้าไปก่อนหนึ่งตัว เมื่อเราใส่แหวนลงไปถึงข้างล่างแล้ว เราก็จับสวมเข้าเพลา ถ้าการสวมเข้าไปนั้น ถ้าเราขันน็อตแน่น มันจะชิดเกินไปแบบนี้ขันน็อตแน่นแล้วมันจะ หมุนไปไม่ได้ เราก็เพิ่มอีกหนึ่งตัว เพิ่มแหวนอีกหนึ่งตัว แล้วเราก็ขันน็อต แล้ว เราก็เพิ่มแหวนไปอีกหนึ่งตัว ความห่างก็ถอยออกมาลักษณะนี้ แล้วเราก็ขันน็อตล็อก เมื่อเราประมาณการดูว่า ใช้แหวนประมาณ2ตัว ความห่างของมันก็จะเป็นลักษณะนี้ ก็กำลังพอดี แต่ถ้าขันน็อตเข้าไปแล้วมันชิดติดกัน การหมุนของร่องมูเล่ มันก็จะพาเพลาของ compresser แอร์นั้นหมุนตามไปด้วย ทั้งๆที่คนขับนั้น ไม่ได้เปิดแอร์หรือเทอร์โมสตัทนั้นตัดกระแสไฟฟ้า แต่ compresser นั้นยังทำงานตลอดไป ถือว่าใช้ไม่ได้ การลดและเพิ่มแหวนนั้น สามารถทำได้มากกว่า1หรือ2ตัว